สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยินดีต้อนรับสู่ Invest เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ วันนี้เราก็ได้รับคำถามมาในคอมเมนต์นะครับ เราก็เลยนำมา
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
หุ้นแต่ละตัวที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็มีแนะนำมาตามคอมเมนต์นะครับ เราก็ มี สาม หุ้นนะครับ หุ้นตัวแรกก็จะเป็นตัว ไอ เอ็น ดี ที นะครับ ซึ่งถ้าดูจาก Buy Volume Sell Volume ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็น Buy นะครับ ส่วน Sell ก็ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาก็อยู่ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ แต่ละตัวนี้ก็คือเป็นหุ้นต่ำบาทนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า เข้าเล่นหรือลงทุนได้ทุกท่านเลยนะครับ ก็หุ้นขนาดเล็กกันนะครับ ตัวที่สองก็เป็น เซเว่น Up นะครับ ก็มี Buy Volume อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี Sell อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะ Sideway Up ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Sideway Up แล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปจริงหรือเปล่านะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Wave นะครับ ซึ่ง Wave ก็เคยมี Volume เข้ามาแล้วก็ยัง ทรงทรงหมายความว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไป แต่ว่าวันนี้มี Buy Volume มาเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี Sell ตั้งมากกว่ากันตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะดูทีละตัวก่อนนะครับ ดูตัวแรกคือ TNDT นะครับ ตัวนี้นะครับไทย Non Destructive Testing นะครับ ก็ถ้าเกิดออกเสียงผิดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ เราก็ไปดูจังหวะของเขาว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปได้อย่างไรนะครับ ดูที่ เอ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เปิดไปเรื่อยๆหา เอ เอฟ สี่สิบห้า ใน ในหัวข้อ New นะครับ เพื่อไปดูว่าผลการดำเนินงานล่าสุดของเขานั้น เป็นเช่นไรแล้วมีโอกาสเป็นอย่างไรในจังหวะถัดไปนั้น มีโอกาสที่ จะส่งผลยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กก็เลย เอ่อเราจะต้องดูแล้วก็พิจารณานะครับ ว่าเขาจะมีโอกาสยังไงนะครับ อันดับเราเราก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปดูนะครับหา เอ เอฟ สี่สิบห้า น่าจะมีนะครับ น่าจะเป็นไตรมาส ล่าสุดก็คือไตรมาสที่สามนี่นะครับ ก็น่าจะใกล้เข้าไปนะครับ ใกล้เลยนะครับ ก็ลองใกล้ๆขึ้นไปนะครับ เอ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ เจอหรือยังนะ จะเจอหรือเปล่านะนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ เป็นนักทุนลงทุนต้องมีความ อึดอดทนนะครับ มีความอึดอดทนใจเย็นนะครับ แล้วค่อยหาไปนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ข่าวทั่วไปเขาก็มี รายงานมาเรื่อยๆนะครับ ว่ามีแบบนู้นแบบนี้มี อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ มีเพิ่มทุนเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว หุ้นตัวนี้นะครับ เราก็ดูเราก็เก็บเราก็เก็บไว้ในสถิติในสมองของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ใช้บ่าแบกหามเราก็เก็บแล้วก็จดจำเอาไว้ ก็ต้องมีการ เรียกออกมาใช้มีการเฉลียวใจนะครับว่า เราจะต้องมีการ จดจำสิ่งที่เราเห็นผ่านหัวขวัญตาไปนะครับนี่ เอฟ สี่สิบห้า เจอเลยนะครับ อันนี้คือ สอง ไตรมาสนะครับ ลองดู สอง ไตรมาสก่อนแล้วกันนะครับ ก็ปรากฏว่าติดลบนะครับ อันนี้แค่ สอง ไตรมาสนะครับ คือติดลบปีหกสี่นี่ก็คือ คือหมายว่ายังทำกำไรได้เยอะอยู่ก็เลยติดลบไปน้อยหน่อยที่ ห้าพัน ส่วนปีหกห้านั้นก็ติดลบมาเยอะหน่อยคือ สองหมื่นหกพัน นะครับ ก็ดูแล้ว แล้วเราก็มาเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ ถ้าราคาติดลบอย่างนี้ ราคาของ ของการเดินทางของราคาก็น่าจะเป็นจังหวะคือดาวลงมานะครับ เพราะว่าเราต้องไปดูไฮไลท์ของเขานะครับ ก็คือเขาไม่มี พี อี นะครับ หุ้นตัวนี้ไม่มี พี อี ไม่มีการปันผล แต่ว่ามี U อยู่ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ดูมี อี พี เอส ลบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ก็ถือว่าลบเยอะทีเดียว แล้วก็ดูการดำเนินงาน สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งจุดเก้าสอง แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานั้นก็บวกขึ้นไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว อาทิตย์นี้ก็ลบลงมานะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นด้วย Market Cap สี่ร้อย กว่าล้าน ดูการตั้ง Bid Offer ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า รอซื้อเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าไม่มีการปันผลในในปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ไม่มี พี อี ด้วยนะครับ ก็ดูการตั้งก็หมายความว่าจะมีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ฝั่ง bid นี้ตั้งรอรับไว้ที่ล้านล้านกว่าๆเยอะเลยนะครับ ส่วนฝั่ง offer นี้ก็ รู้สึกจะบางเบากว่าฝั่ง bid เพราะฉะนั้น แน่นอนก็คือว่าถ้าเกิดราคาย่อลงมาต้องมีการซื้อสวนขึ้นไปนะครับ ราคาก็คาดว่าจะกลับมาที่ ศูนย์จุดห้าสาม วันนี้ก็ราคาก็เลยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม แล้วก็ลบไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ ถ้าดูตรงนี้เรายังไม่รู้แน่นอนเราต้องเข้าไปดูใน indicator ของเขานะครับ indicator ของเขาก็ก็เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ คือปกติ เราดูเราดูราคานะครับ ถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปเกิน linear regression ก็ต้องย่อตัวกลับเข้ามาใน linear regression นะครับส่วนจะย่อลงไปต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่โดยปกติทั่วไปถ้าเขาลงมาต่ำถึงกึ่งกลาง Bollinger Band เขาจะดีดกลับขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นจุดกลับตัวหรือจะเป็นจุดที่ turn around ของเขานะครับ แต่ประเด็นคือเรายังไม่เห็นว่า เขามีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ต้องวันพรุ่งนี้ต้องเป็นสีเขียวแท่งหนึ่งนะครับ เป็นสีเขียวแท่งเต็มๆแท่งหนึ่งก็จะบ่งบอกว่ามีสัญญาณ turn around ก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แต่ตัวนี้จะมีสัญญาณการกลับตัวชัดเจนก็คือ ชนต้องต้องชนตรง linear regression นี้นะครับ ต้องชน linear regression ชนตรง linear regression นี้สักประมาณอาทิตย์ สอง อาทิตย์นะครับ ถ้าเขาจะกลับเขาจะกลับทิศทางของ linear regression sideway up ขึ้นไป เขาจะต้อง sideway ชนด้านข้าง ชนหรือหรือ sideway อยู่ด้านบน นะครับเราก็ต้องรอดูสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์นะครับ ถ้าท่านรักในเทนในหุ้น TNDT นี่ครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้นจะค่อย turnaround ราคาขึ้นไป ถามว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะไปไกลแค่ไหนก็ไปดูใน time frame week นะครับว่า ราคานั้นมีโอกาสที่จะ turnaround ขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ ดูแล้วก็จะพุ่งชนเส้นสองร้อยวันนะครับสำคัญคือ ย่อชนครั้งที่ หนึ่ง ย่อชนครั้งที่ สอง แล้วก็อาจจะย่อแล้วก็พุ่งเลยครั้งที่ สาม ราคาก็จะกลับไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ TNDT นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังยังยังคงไม่ขึ้นเพราะว่าจังหวะ RSI ชี้ลงนะครับ RSI เกือบคือพุ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบ แล้วก็หักลง ถ้าเกิดเขายืนอยู่เหนือ ห้าสิบ แล้วพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ โดย ถ้า MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป volume ก็เริ่มเข้านะครับ เริ่มมี volume เข้ามา เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ volume นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันได้ ก็มีโอกาสในอาทิตย์ถัดไป เราต้องรอลุ้นว่าอาทิตย์ถัดไปโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปและยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันให้ได้นะครับ เราก็ลุ้นต้องลุ้นแบบนี้นะครับสำหรับตัว TNDT นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาแล้วรอลุ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ จะต้องอดทนนะครับ เป็นนักลงทุนท่านมีความอดทนนะครับตัวแรกผ่านไป จังหวะก็คือถ้าทนได้มันก็จะตอบแทนกำไรให้กับท่านกลับขึ้นมา ตอนนี้ราคาซื้อก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดห้าสาม ราคาที่จะกลับกับคืนกำไรกลับมาก็คืออยู่ที่ใกล้ๆหนึ่งบาทนะครับอยู่ด้านบนสุดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ TNDT นะครับ นี่เราต้องค่อยๆพิจารณาดูไปทีละขั้นทีละตอน บางทีเราจะพูด ไปทางนี้มันอาจจะไปเพราะประมาณนี้แต่เรากลับพูดกลับย้อนมา ถ้ามันลงมันจะเป็นยังไง เราถ้าเกิดเซตตอนนี้มัน sideway down ไปทางด้านข้างถึงติดลบนะครับ ถ้าเซตลงราคายังคงจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า volume มันชะลอตัวนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปก็คือตัว เซเว่น Up นะครับ เซเว่น Up ดูไฮไลท์ของเขานะครับ มี พี อี อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เท่านะครับ แล้วก็ไม่มียิวไม่มีการปันผล แถมยังมี อี พี เอส ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ แต่ว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ค่อยๆบวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไปเจ็ด หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป แปด ถือว่า ลักษณะของเขาเริ่มพลิกกลับมาบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนว่าเราเข้าไปดูในเขาจะต้องเป็น เอฟ สี่สิบห้า ล่าสุดนะครับ เอ เอฟ สี่สิบห้า ล่าสุดของเขามาพอดีเลยนะครับเป็นไตรมาสล่าสุดของเขาเมื่อ สิบสี่ พฤศจิกายนก่อนนะครับ จังหวะของเขาก็คือพลิกกลับมาติดลบนะครับ ปีก่อนนั้นทำกำไรไปได้แสนห้า ปีนี้ติดลบนะครับ ปีก่อนนั้นก็คือทำกำไร เป็นบวกนะครับ คือทั้ง สามพัน ตอน แล้วก็ปีล่าสุดก็แสนห้านะครับ ส่วนปีนี้ หกห้า นี้ก็คือขาดทุนย่อยยับเลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็มา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ขาดทุนสะสมนะครับ แต่ว่าราคายังคงจะต้องค่อยๆสวิงกลับคืนขึ้นมานะครับเซเว่นอัพนะครับก็เป็นหุ้นที่ทำสามธุรกิจนะครับก็สถานีบริการแก๊สและน้ำมัน แล้วก็กลุ่มพลังงานทดแทน แล้วก็กลุ่มสาธารณูปโภคนะครับก็ทำในแต่ละกลุ่มที่น่าจะได้ผลตอบแทนเยอะนะครับแต่ว่าปรากฏว่าก็ยังไม่ขึ้นนะครับเซเว่นอัพก็น่าจะมีส่วนของเหมือง mining ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านก็ลองไปสืบข่าวดูนะครับทางเราก็มาดูทางด้านเทคนิคกันนะครับเทคนิคก็บอกว่าจังหวะนี้นะครับมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ การย่อตัวลงมาแบบนี้ก็คือว่าย่อลงไม่ต่ำที่สุด ถ้าตรงนี้ก็คือมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปสูงนะครับ ราคาก็คาดว่าจะกลับขึ้นไปที่ สาม บาทกว่าๆนะถ้าเกิดเราพูดวันนี้นะครับ เราพูดปีนี้วันนี้ไตรมาสนี้ ราคาที่มันจะค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะโอกาสค่อยๆกลับขึ้นไปที่ สาม บาทมีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะครับย้ำว่าคำว่ามีโอกาส โอกาสมาจากอะไรบ้างครับ หนึ่ง SET ต้องไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย สอง แค่แค่ข้อแรกนะครับ ตัวบิตคอยน์ต้อง sideway up ขึ้นไป บริการหมายว่าผลการดำเนินงานราคาต้องกลับมาตีบวกนะครับไตรมาสที่ สี่ ต้อง ต้องพลิกมาทำกำไร ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงแต่ว่าราคาต้องบวก เพราะฉะนั้นเมื่อราคาบวก ราคาก็จะค่อยๆ turnaround ไปที่ สามจุดเจ็ดแปด เหมือนเก่าก็ได้นะครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างกลับเข้ามาอยู่ในฟอร์ม แต่ตอนนี้ก็คือว่าถ้าดูตรงนี้ราคามันก็จะค่อยๆยกขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับอย่าไปทึ่งไปไปไปตื่นตกใจว่าเอ้ยทำไมมันมันเป็นทรงขาขึ้นสวยงามอะไรพวกนี้ อันนี้คือ time frame week นะครับ เมื่อมันยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน มันก็มีโอกาสที่จะ rebound ราคากลับขึ้นไป เพราะถ้าเราไปดูใน time frame day นะครับ จังหวะสั้นๆ ก็ดูว่ามันกำลัง ขึ้นไปชนครั้งที่ สอง แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ก่อนพุ่งจะพุ่งทะลุขึ้นไปครั้งที่ สาม ก็คือน่าจะทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับ แต่ราคาวันนี้มีการย่อตัวลงมานะครับ มีการ พักตัวเล็กน้อยนะครับ สร้างเส้นเทรดคือราคาหุ้นนะครับ คือราคาหุ้นก็จะสร้างเส้นเทรดมาแล้วก็ยกตัวขึ้นมาแล้วก็สร้างเส้นเทรดแล้วก็ยกขึ้นไปแล้วก็สร้างเส้นเทรดเพื่อบอกบ่งบอกว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะดังนั้นตัวนี้ก็ สร้างเส้นเทรดยกตัวขึ้นมา ย่อตัวแล้วก็สร้างเส้นเทรด ขึ้นมาแล้วก็ย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับทะลุเส้นสองร้อยวันแล้วก็ สร้างเส้นเทรดแล้วก็ยุพุ่งทะลุขึ้นไป สร้างเส้นเทรดค่อยๆ sideway ขึ้นไปแบบนี้ท่านก็ลองพิจารณานะครับจาก อาร์ เอส ไอ ก็คือ ยังอยู่ที่ หกสิบ ถือว่ากำลังจะพุ่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ overbought นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ในจังหวะที่บ่งบอกว่าเป็นสาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปได้ มี สอง ตัวที่บ่งบอกว่า sideway up ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ส่วน volume นั้นไม่มีนะครับ volume ต่างประเทศก็เข้านะครับ เข้าเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อย turnaround กลับขึ้นไปที่ จุดสูงสุดก็คือ ศูนย์จุด แปดแปด หรือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ เพื่อยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขามาเจอเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนของ linear regression พอดีนะครับ ตัวนี้เราก็บอกว่ามันมีหลายปัจจัยเพียงแต่ว่าถ้ามันมี volume นะครับ ถ้ามี volume เข้าราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ต้องจับตาดูในวันถัดไปนะครับสำหรับตัวเห็นว่าแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะครับถ้ามี volume เข้า เราก็เซตบวกนะครับเซตต้องมีบวกนะครับ ราคาก็จะบวกขึ้นไป อาจจะพุ่งทะลุเกินเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ จังหวะนี้คือเขาจะต้องมาสร้างแนวเทรดไว้บริเวณด้านบนนะครับ ต้องประมาณนี้นะครับ เราต้องอ่านเราก็อ่านเกมตามตามจังหวะที่มันควรจะเป็นนะครับ อันนี้คือตัวที่ สอง ของราคาหุ้นนะครับท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราได้เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า มาอีกตัวนะครับ ตัวนี้เว็บนะครับ เว็บนี้ก็ราคาต่ำบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ลบลงมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ดูที่ buy volume อย่างที่เรียนให้ท่านทราบก็คือ สี่สิบห้า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดู เอ เอฟ สี่สิบห้า ของเขาก่อนเลยนะครับ เพราะ เอ เอฟ สี่สิบห้า จะเป็นตัวบ่งบอกว่าหุ้นนั้นมีคุณค่าหรือมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เว็บน่าจะมีโอกาสนะครับ เพราะว่าเราดูไปหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ เอ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขายังคงติดลบและติดลบเยอะด้วยนะครับ ปี หกสี่ นั้นลบอยู่ สามสิบ ล้าน ปี หกห้า ลบ ลดน้อยลงมาเหลือ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ ก็หมายความว่าคงมีกำไรมากกว่าปีก่อนนั้น เพราะปีก่อนนั้นลบไป สามสิบ ล้านนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ราคาก็คงจะยังคงจะต้องค่อยๆจะกลับคืนขึ้นมา เพราะว่าถ้าไตรมาสสี่พลิกมาทำกำไร ราคาตัวนี้จะต้องดีดกลับขึ้นไปเยอะเลยนะครับ เราก็ไปดูที่ไฮไลท์ของเขาก็คือ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกกลับดีดกลับขึ้นมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ดีดกลับขึ้นมา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มี พี อี ไม่มี yield ไม่มีการปันผล มีแต่ราคาหุ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปดู แล้วก็ดูจังหวะการเคลื่อนตัวของเขา อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ตัวนี้ดีที่ยืนยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป จะมีโอกาสขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองห้าสองหก นะครับ แต่แต่แต่นะครับ วันนี้เซ็ตย่อราคาก็ร่วงลงมา แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่าในวันถัดไปในวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์ก็จะมีโอกาสเป็นแท่งเทียนสีขาวเขียว หรือไม่ก็เป็นแท่งเทียนสีแดง sideway ไปทางขวา เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับยังคงเหนือเส้นสัญญาณแล้วก็อยู่เหนือเส้น zero นะครับถัดมาก็มาดู อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเก้า ยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ overbought เสร็จก็จะย่อตัวลงมานะครับประเด็นก็คือดูที่ volume นะครับ volume ยังคงไม่มีใครเข้านะครับ เพราะว่าวันนี้เซ็ตติดลบ เมื่อเซ็ตลบนักซื้อก็เลย ชะลอตัวชะลอการซื้อหรือชะลอการโยกย้ายเงินทุน เพราะฉะนั้นราคาก็เลย เป็นอย่างที่ท่านเห็นแต่ว่า ดีที่มันเป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง มันก็บ่งบอกว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่ราคาจะเปิดขึ้นไป เปิดขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองสอง มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับสำหรับราคาของเว็บนะครับเพราะถ้าเกิดท่านมีมีแล้วท่านก็ ถ้าเกิดท่านมีตั้งแต่ราคาที่ประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับ ศูนย์จุดห้าหก ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ท่านต้องอดทนแล้วก็อดกลั้นถือไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาจะค่อยๆดีดยกตัวเองกลับขึ้นไปที่ราคา มากกว่าเดิมก็คือกลับไปที่ตอนนี้ก็คือว่าพยายามจะพุ่งชนเส้นสองร้อยวันอันนี้เราเห็นการพุ่งชนเส้นสองร้อยวันแล้ว สองครั้งก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นหนที่สามหมายว่าตรงนี้จะต้องมีมีแรงแล้วก็ดันราคาเลยเส้นสองร้อยวัน ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองหก นะครับแล้วก็ sideway ต่อไปนะครับต่อไปจะไปที่กี่กี่บาทก็ไปดูที่ time frame มัน frame มันก็บอกว่าโอ้ย เส้นสองร้อยวันยังอยู่อีกไกลเพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสก็จะกลับขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่ จังหวะของ time frame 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 เดือนนี้ก็บอกว่ายังคงจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็ชี้ขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า volume ไม่เข้าแค่นั้นเองรอแค่ volume เข้ามาราคาก็ sideway ขึ้นไป sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าสี่ เพราะฉะนั้นเว็บถ้าถามว่าจะไปที่ สอง บาทหรือจะไปที่ หนึ่ง บาทหรือเปล่าได้อีกครั้งหรือเปล่า อันนี้เป็น time frame เดือนนะครับก็คือใช้ระยะเวลาในการเดินทางนั้นก็เป็นเดือนนะครับถามว่าราคาจะกลับขึ้นไปที่ สอง บาทได้หรือเปล่าอันดับแรกคือต้องผ่านเส้นสองและวันไปได้ก่อนนะครับต้องพุ่งชนเส้นสองและวัน ทะลุผ่านเส้นสองและวันไปได้ ราคาถึงจะมีโอกาสกลับไปที่ หนึ่ง บาท ถ้าผ่านเส้นสองและวันนะครับ เมื่อผ่านเส้นสองและวันเสร็จก็ต้อง sideway ยกตัวสร้างเส้นเทรดยกตัวสร้างเส้นเทรด ถึงจะไปที่ สอง บาทได้ตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักน่าจะอีกประมาณสัก ปีหน้าได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับต้นปีหรือว่าปลายปีหน้าปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับราคาก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปแต่ว่าคือเราต้องลุ้น indicator ให้ให้ให้เป็นจังหวะ sideway up แบบนี้คือ เขาชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ รอแค่ volume เข้านะครับ volume เข้าแล้วก็ราคาต่างๆชี้ขึ้น ถ้ายังคงชี้ขึ้นราคามันก็จะ ชี้ขึ้นไป ค่อยๆสร้างเส้นเทรดขึ้นไปคือ ตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรด ขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดขึ้นไปแล้วก็สร้างแนวเทรดเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับราคาถึงจะค่อยๆกลับมาถ้าท่านอึดอดทนได้ท่านเป็น วี ไอ ท่านถือยาวได้เลย ท่านก็ลองเข้าที่ ศูนย์จุดสองสอง ดูนะครับแล้วทิ้งไว้เลยนะครับรับประกันว่ามันจะกลับมาแน่ สอง บาทไม่ปีหน้าก็กลางปีหน้านะครับสำหรับ สอง บาทสำหรับตัวเว็บเราก็เรียนให้ท่านทราบ ด้วยความเคารพแบบนี้นะครับ จังหวะมันจะเป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับ time frame เดือนนะครับ แต่ถ้า time frame week ช่วงนี้เรามองยังมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันยังวิ่งอีกไกลนะครับ จังหวะมันยังต้อง sideway อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็คือพยายามจะชนเส้นสองและวันของ time frame week ยืนอยู่เหนือเส้นสองและวัน time frame week ให้ได้นะครับ ดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ว่าใน หนึ่ง วันนี้มันจะมีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไป คือวันพรุ่งนี้มีโอกาสหรือเปล่า เพราะยังคงมีโอกาสที่จะไปที่ ศูนย์จุดสองหก ศูนย์จุดสองเจ็ด ได้ เพราะว่าราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาเกิน overbought ขึ้นไป จังหวะเกิน overbought เลย เจ็ดสิบ ขึ้นไปมันก็ต้องย่อลงมา MACD ก็ชี้ลง ราคาก็อาจจะลงมาที่กึ่งกลาง Bollinger Band ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดสองสองสอง นะครับ แล้วก็ sideway ไปด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้น wave ก็ยังคงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง ไปอีกสักวัน สอง วัน ไปอีกสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์สำหรับ wave เราก็ตัดสินใจให้ท่านได้ประมาณเท่านี้จากราคาในการเดินทางของราคานะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ สาม หุ้นที่เราได้รับการแนะนำมาว่าให้ดูให้หน่อย ก็ดูให้ท่านนักลงทุนได้ได้เข้าใจ ราคาแล้วการเดินทางของราคามันจะเป็นยังไง มันจะขึ้นมันจะลงมันจะต้องมีอะไรมีมีข้อแม้หรือมี condition อะไรเข้ามาผนวกให้มันเป็นราคา เพราะฉะนั้นบทสรุปทั้ง สาม ตัวจะขึ้นต่อเนื่องต่อไปได้ก็ต่อเมื่อราคาเซ็ตไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบใจหรือพึงพอใจหรือยังไงก็แล้วแต่กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดสมัครสมาชิกเข้ามา ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไว้พบกันคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ